มีลูกสาวจะเริ่มต้นสอนลูกยังไงให้เข้าใจเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์ครับ
จริงๆแล้วอะอย่าเพิ่งรีบข้ามไปที่เรื่องเพศสัมพันธ์เลยจริงๆการสอนเรื่องเพศศึกษาเดี๋ยวนี้ก็หลายๆหน่วยงานก็มีการทำคลิปมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเยอะขึ้นนะคะ
อืม อืม
มันควรเริ่มตั้งแต่เรื่องของ คำว่าเพศอะตั้งแต่อายุยังตัวน้อยว่า
ค่ะ
คำว่าเพศมันประกอบด้วยอะไรบ้างการแสดงออกทางเพศแบบเพศชายคือเป็นยังไงการแสดงออกทางเพศแบบเพศหญิงเป็นยังไง แล้วก็พอเริ่มถึงวัยที่เวลาพาไปหาคุณหมอน้องเขาเริ่มตัวสูงขึ้นลานนมมันเริ่มแตกอะไรอย่างเงี้ยเริ่มรู้แล้วว่าจะมีเต้านมก็คือจะเริ่มเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เนี่ยซึ่งความแตกต่างของเกิดมาเป็นผู้ชายกับเกิดมาเป็นผู้หญิงมันก็จะเริ่มมีความต่างกันความรู้สึกที่เกิดขึ้นอะเรื่องของความรู้สึกเราควรจะจัดการกับความรู้สึกยังไง
อืม ค่ะ อืม
แต่ถ้ามันมีความรู้สึกอย่างอื่นที่อยากจะจับเนื้อต้องตัวเขาล่ะจนไปถึงขั้นที่อยากแสดงความรักโดยใช้ร่างกายอย่างเงี้ยเราก็ต้องค่อยๆไปทีละ
<chuckles> ค่ะ อืม
step ถ้าสมมติไม่เคยปูพื้นไม่เคยคุยมาก่อนเลยแล้วอยู่ดีๆก็จะจำไปคุยเรื่องเพศสัมพันธ์เลยอะ ตัวเราเองคุณพ่อเนี่ยก็คือเก่งมากในระดับหนึ่งคือตั้งใจที่จะคุยแต่ก็ไม่รู้ว่าลูกเขาอยู่ในภาวะที่พร้อมจะฟังหรือเปล่าเพราะเวลาในเรื่องการสื่อสารเรื่องการสอนแบบเนี้ยมันต้องเป็น
อืม
two way นึกออกไหม คือลูกเราก็ต้องมีความพร้อมที่จะรับฟังในสิ่งที่เราจะให้ด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆส่วนใหญ่แล้วอะหมอคิดว่าคุยกับลูกบ่อยๆอาจจะเริ่มถามเช่นมีแฟนหรือยังมีเพื่อนที่ชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะแบบเช่นสมมุติดูละครอยู่อะไรอย่างเงี้ยอะผู้ชพระเอกนางเอกเขาอยู่บ้านเดียวกันเขามีกอดจูบกันแล้วก็บอกว่าเนี่ยสมัยพ่อก็อาจจะค่อยๆเล่าไปสมัยพ่อหนุ่มๆก็มีนะถ้ามีความรู้สึกแบบนี้แล้วเกิดว่าอะ
อา
เราแบบอยากจะไปต่ออะเลี่ยงไม่ได้เราจะต้องดูแลตัวเองยังไงก็ต้องสอนให้เขารู้จักในเรื่องของการใช้ถุงยางเป็นต้นก็ค่อยๆสอนไปทีละ
อืม ค่ะค่ะ
step แต่ไม่ใช่โอ้ข้ามไปเดี๋ยวบางคนก็จะเข้าใจผิดว่าเหมือนเราไปสนับสนุนว่าให้เด็กเขามีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนไม่ใช่มันก็ต้องค่อยๆปูมาให้เข้าใจความแตกต่างทางเพศ
อืม
สมมุติว่าถ้าเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ปุ๊บแบบนี้เราไม่ป้องกันมันมีเกิดความเสี่ยงอะไรบ้างก็ต้องบอก แล้วเขาก็จะได้แนะนำเขาได้ถูกต้องว่าเขาจะหลีกเลี่ยงได้ยังไง
อือๆๆ
เช่นอะไปลอยกระทงอาจจะลอยกระทงด้วยกัน2คนแต่เราไม่ไปอยู่ในห้องมืดๆ2 คนไม่ไปในซอยเปี่ยวให้ฝนมันตกให้มันมีความเสี่ยงอะไรเงี้ยคือเราสามารถใช้สิ่งที่ลูกเราเขาชอบดูอะ
ค่ะ อา
สื่อที่เขาเสพอะเป็นตัวตั้งต้นในการเริ่มบทสนทนาที่ดีได้นะคะ
ค่ะ ความสัมพันธ์ความสนิทสนมด้วยเนาะอืม
ไม่ใช่อยู่ดีๆอยู่ดีๆก็โอ๊ยเป็นน่าจะแตกเนื้อหนุ่มอะไรอย่างงี้แล้วเพิ่งมาพูดมันช้าไปนะแล้วเดี๋ยวเขาจะรู้สึกแบบ
<chuckles>
เอ๊ะตกใจเหมือนเรียกมานั่งเลกเชอร์
อาๆๆๆ
ดีไม่ดีเขาอาจจะรู้เยอะกว่าที่คุณพ่อคิดก็ได้เพราะว่าเด็กโซเชียลสมัยเนี้ยมันเยอะมากเพราะฉะนั้นคุยกับเขาเยอะๆให้เขาได้แสดงความคิดเห็นของเขาและให้เขาได้พูดเยอะๆแล้วเดี๋ยวมันจะมีช่องที่เราให้เสริมในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ดีกับเขาใส่เข้าไปได้เองค่ะแต่ว่าหมอว่าสำหรับเด็กวัยรุ่นสมัยนี้เรียกมานั่งฟังแล้วก็สอนบอกเขาว่าต้องทำ 1 2 3 4 5ไม่ได้ประโยชน์หรอก
ค่ะ เนาะ ค่ะ อืม
รักคืออะไร